สวัสดีครับพบผมเบส Late ในเกมเศรษฐีกับ อ่า เดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อน เพิ่มเสียงก่อน เพิ่มเสียง
โอเคก็อัพอ่ะ
โอเค มา ได้ยินแล้วเสียงละ แล้วก็หลิวอยู่ด้วย เดี๋ยวก็จะเล่นสักตาสองตา มา
อืม
อีเวนต์นี้ก็คืออีเวนต์อะไรวะ จี้ จี้ตรงไหนวะ
จี้
สารลูกกลมอยู่ตรงไหน
จะจี้ใช่
เออ นี่ไง เอ่มเอ่มอืมไหนว่าจี้ใหม่
ไม่ออก
ไหนว่าจี้ใหม่ นี่จะละ
ไม่ออกจริงๆเหรอ
พินัยกรรมของมหาเศรษฐี S บวก เมื่อผ่านจุดสตาร์ทมีโอกาส เอ่อห้าสิบเอ้หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มค่าผ่านทางหนึ่งในพื้นที่ของตัวเองสี่เท่า ก็ skill ไอ้ไก่ลดลงจาก แปดสิบ เหลือ หกสิบห้า นั่นแหละครับ วิธีการหาก็ต้องรวม fix เอา นี่กิจกรรม item นี่ ยอดฮิต ถ้า fix อันนี้กับ A อะไรก็ได้ ก็จะได้มีสิทธิ์ได้หลุมดำคิตตัน ตั๋วทองบินตัวพิเศษ แล้วก็แกนแม่เหล็ก อีแกนแม่เหล็กไม่อยากได้ ไกด์ แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบแบบตีคิตตันครับ ต่อไปเป็น เอ่อ ห้ามพลาดก็คือ fix อีกแบบหนึ่งมีสิทธิ์ได้ เอ่อ ตั๋วเครื่องบินช่วยชีพ ซี อี โอ ติดคิตตันโทรโข่งแห่งชัยชนะติดคิตตัน หมวกแห่งความเร็วที่เติบโต แล้วก็พินัยกรรมของมหาเศรษฐี ลูกแก้วแห่งวังวน นี่นะครับ ที่จะรวม fix ได้ มีอยู่สองอัน เสร็จปุ๊บ อันนี้ สุ่ม นี่ก็สุ่ม ไป เดี๋ยวเราจะรับเพชรก่อนหนึ่งหลิวได้สักอันไหมนะหลิว
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย มาเรามั่ง
ดวงแห้ว
เราต้องแบบยกเลิกทุกอันกัน แล้วเราก็ไปเปลี่ยนตัวแบบคาซีแล้วก็ลูกเต๋าคาร์ดอันนั้น มันเป็น trick ตั้งนานแล้วปะวะ ไอ้ trick เนี้ย
เอออาจจะได้ก็ได้แล้วแต่
เห็นมันใช้ทริคนี้ตั้งนาน
แต่กูไม่ได้ อ๋อแบบ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
A B C เอา C ใส่เข้าไปแทน คือถ้าได้มานี่คือแบบโคอีนี่ลุ่งเลย
ทำไม่ได้อะ
ถ้าไม่ได้โคนดี้ก็แห้วเหมือนเดิม
ผมนี่ร้องไห้เลยครับเนี่ยเดี๋ยวเอา
มาเราเปลี่ยนเป็นโคนี่แล้วโคนี่จะเอา เอ่อ ความอะไรให้เราหรือเปล่า ปึ๊บ ครั้งที่หนึ่งครับ อ้าว เต็ม <laughs> เต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารวม รวมก่อน กำลังจะซูมเลย เต็มก่อน อัปเกรดก่อน เอา A อัปเกรดกัน
ผมชั่ว อ่ะอีเวนต์ออกซ้ำวะโอกาสละสิบเปอร์เซ็นต์โอ้จากสมบัติ ให้ ออกไหม มามา ออกไหม
ยัง
ออกอ่ะ
ยังไม่ได้สุ่มเลยเดี๋ยวแป๊บนึง กำลังสุ่ม
ขอให้ออกนะเพื่อนดี
ถ้าออกนี้จะดีใจมากอะ ปึ๊บครั้งแรก
แต่ถ้าได้อย่างอื่นก็จะชั่วมากอ่ะ
ไม่ได้ไม่ออก ครั้งที่สอง ไม่ออกไม่ออกเลยแต่ไออีหลุมดำดอกมาแทนครั้งที่สาม
ออก อ้าว
ไม่ออกอีกแล้ว
ออก
เต็ม
ทำไมวะ
เอาอะไรไปย่อย
สองสี่ต้องออกแล้วล่ะ
เอาอะไรไปย่อยดีเดี๋ยวเอา หลุมดำกูมีแบบติดคิตตันแล้วมึงเอาหลุมดำแบบธรรมดามาต้นตีนอะไรวะเนี่ย
อืมทำไมเอามาส้นตีนอะไรเออเพื่อนกูบอกเอามาทำส้นตีนอะไร
กูย่อยหลุมดำโชว์เลยนะ
จีเอ็ม จีมาเอามาทำไม เอาเกรดไป บวกค่าก็ยังดี
ห้าร้อยเพชรเนี่ยดูสิ ไม่โผล่อ่ะหลิว
<laughs> อย่า จะร้องไห้ ออกยังออกแล้วเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงดิอัพก่อนอัพย่อยก่อน
ไม่ออกครับนี่ยังไม่ออกเลย
อีเหี้ยแม่งไม่ติด
ออกก็ได้ตามต่อไปอะ
มาสุ่มต่อ ตอนนี้เหลือสามร้อยเพชรแล้วเนี่ย ไม่ออกอ่ะ
อัพตัว
สองร้อยเพชรละ เฮ้ยได้มาแล้วหนึ่งอัน
สูงไปได้
ได้มาแล้วหนึ่งอัน
โอ้
ได้ไอ้อะไรสีแดงมา
โอ้สีแดงไม่ดีอะไม่ใช่สีน้ำเงิน
อ่ะเราเรามารวมรวมสีแดงก่อน
เอาไป เฮ้ยว่าสุ่มไปเรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยวดวงมันจะมาเรื่อยๆนะเว้ย
เออรู้แล้ว
จริงๆจะเพิ่งไปอัพเลยรวมเรื่อย
สุ่มไปเรื่อยๆใช่ไหม อ่าสุ่มไปอีก อุ้ยได้สีฟ้ามาแล้วเว้ยเพชรเหลือสองร้อย
ๆเออ สุ่มไปเรื่อยๆเออ
สุ่มไปอีกเหรอ
สุ่มไม่จนหมดอะเพราะ เดี๋ยวเราก็ต้องรวมทีเดียวไง
เออจริงอ่ะ
ไม่ต้องรวมหลายที
พอแล้วเหลือหนึ่งร้อยเพชรเผื่อแบบเน่าแล้วเก็บไว้อีเวนต์นะ
เออ ใช่ เอาเลยรวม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  ขอให้โชคดี
สีแดงนี่มันได้เฮียอะไรวะ เดี๋ยวไปดูลืมเลย
สีแดงก็ได้แต่ไอ้พวกกระกาก
มาสีแดง สีแดงอยากได้เอ่ออันนั้น ขอให้กูได้
เพชรนี่เลย
ขอให้กูได้ติเกต เอา
อะไรติเก็ตอ่ะ
ไอ้อันนั้นติดเกตไง
ตัวทองอ่ะ
เออไม่ใช่ ไอ้อะไรอะ
ไม่ไม่
เอ่อ อุปกรณ์เขียนแบบติดเกต
อ่าติเก็ตคิตตันไม่ใช่เหรอ
หนึ่ง สองสาม ปึ๊บ ไกด์ กูเพิ่งอัพไกด์แบบธรรมดาไปกูได้ไกด์ S บวกเออเอาเข้าไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเรายังมีกันนึง
อันนี้ขอให้ได้อันใหม่เลยนะถ้าได้อันใหม่นี่กูจะแบบ โอ้โห
จะเต้นจะทำเสียงโต๊ดสองนาที
ไม่เอา
เอ้ย ต้องเอาแล้วล่ะจังหวะเนี้ยถ้ามันมาจริงอะแต่ถ้ามันไม่มาก็ ก็โชคดีไปไงเออ เสียงดวงนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าได้กูจะไปกรีดนอกกรีดนอกบ้าน
โอเคโอเค
ได้หมวกสปีดเว้ย แต่ก็ยังดี
ร้อยเพชรเอาไว้ทำไม สูงมาอีกเผื่อมาอีก
ก็ได้ก็ได้ลองดูเฮ้ยถ้ามันได้จริงจะดีใจมาก
เออ
ไม่มาละสัตว์ไม่มาละไม่มีเหี้ยอะไรละเหลืออยู่หกสิบเพชรสัตว์ กูอัพหมวกสปีดก่อน
โอเค เหรอเล่นต่อแล้วเนี่ย
เออเล่นดิ โอ้โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มึงบวกให้กูแค่หนึ่งส้นตีนมาก สอง อะไรวะเนี่ย จี เอ็ม มึงเครื่องอะไรมากเปล่า
ไม่ใช่ จี เอ็ม ก็ต้องเรียกว่าไอ้ผู้บริการไลน์หัวกล้วย
ดูดูดู เดี๋ยวกูเอานี้ก่อน ดูซิกูกูสุ่มนี้ได้ไหม โอ้ยคะแนนของขวัญที่สุ่ม
สุดยอดแล้วครับทอมนำโชคมามีติดตัวพี ดีไหมเวท
ห้าร้อยเพชรนี่กูคือแบบ
ได้สุดยอด
สุดๆอะ
ระฆังมา
อีละครังเหรอ
เออ
ระฆังกูไปซ้อมส้นตีนแล้วได้
ติดตัวพี
ระฆังเหรอกูได้เป็นแบบติดปีกแล้วสัตว์
ติดปีกนี่ก็มี มาเล่นเลยตาเดียว
ได้ละบวกห้าละ แป๊บนึงกำลังจะอัพเป็นอันนั้นอยู่ เอาอะไรไปดีวะเอา เอ่มประแจกับอี ด่านซอมบี้โอเค เดี๋ยว
มาครับบี้อ่ะ
ไอที่มันเป็นป้ายประกาศรูปซอมบี้อ่ะเดี๋ยวกูจะอัพให้เป็น S บวกแล้วก็อัพบวกให้เต็ม นี่แหละ
ได้ใช้นกเจี๊ยบ
กูจำได้ว่ามันแบบน่าจะได้อีกปะวะ นี่ไง นี่ไง ได้ไออะไรวะเนี่ย ไออะไรเอ่ย เครื่องหมายอะไรเอ่ย
ได้อะไรมา
มันเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยเว้ย
อ๋อก็หมายอะไรเอ่ยไปแลกนี้ได้เว้ย
อืม
เข้าไปที่กิจกรรมอ่ะ แล้วเข้าไปที่กิจกรรมอีเวนต์ไอกิจกรรม
อืม
item อ่ะเนี่ยเครื่องหมายอะไรเอ่ยเนี่ยจะแลก
อืม
ตั๋วสุ่มจี้สุดฮิตจี้ห้ามพลาดเอ
เดี๋ยวแป๊บ